สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับวิดีโอในวันนี้ผมจะมารีวิวแปรงแบรนด์ไทยแบรนด์ Touch Up Brush นะครับเรามาดูกันว่าที่ผมมีเนี่ยมีอันไหนบ้างและแต่ละอันเนี่ย perform เป็นยังไงครับ
Uncle Bank ขา
พอดีมีคน request ให้ผมรีวิวแปรงแต่งหน้าแบรนด์ไทยบ้างก็วันนี้มาทำให้แล้วนะครับ ถ้าตามผมมานานนะครับก็จะรู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบซื้อสะสมแปรงมากๆนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้จักแบรนด์นี้นะครับ จนผมไถไปเจอ TikTok นะครับที่ทางร้านเนี่ยเขาไลฟ์ขายของนะครับแล้วก็ไปสะดุดกับคำเคลมที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยใช้ขนสัตว์แท้นะครับด้วยความที่เราเป็นคนชอบแปรงเราก็เลยต้องลองสั่งมาใช้ดูแล้วนะครับโอเค จากที่ผมอ่านคำเคลมของเขานะครับเขาบอกว่า Touch Up Brush นะครับใช้โรงงานที่ผลิตแปรงโรงงานเดียวกับโรงงานที่ผลิตให้กับ Sigma นะครับแล้วก็เป็นโรงงานเดียวกับที่ผลิตขนสังเคราะห์บางรุ่นให้กับ MAC ด้วยนะครับแล้วก็จากที่ผมฟังในไลฟ์นะครับเขาบอกว่าเขาพยายามจะทำทุกวิถีทางให้ลดต้นทุนนะครับเพื่อที่จะให้แปรงมันราคาเอื้อมถึงได้ในขณะที่คุณภาพของแปรงเนี่ยยังดีอยู่นะครับผมซื้อมาทั้งหมด 5 ด้ามนี้นะครับจริงๆแล้วเขามีมากกว่านี้นะครับด้ามแรกเลยนะครับที่ผมมีก็คือด้ามนี้นะครับเป็นแปรงเบอร์ 420 Fluffy Concealer นะครับเป็นแปรงที่เหมาะสำหรับลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานะครับอันนี้นะครับเป็นแปรงขนสังเคราะห์นะครับสีขาวรูปทรงของเขานะครับจะมีความเฉียงๆอย่างนี้นะแล้วก็มีความฟูแบบนี้นะครับเขาอาจจะไม่ได้ฟูแน่นหรือว่าแข็งมากนะครับซึ่งแปรงนี้นะครับเป็นแปรงด้ามแรกเลยที่ผมสะดุดแล้วก็สั่งมาเลยของ Touch Up Brush นะครับเพราะว่าหน้าตาของเขานะครับค่อนข้างคล้ายกับตัวแปรงที่ผมชอบมากของ Hakuhodo ด้ามนี้นะครับแปรงอันนี้เป็นแปรงของ Hakuhodo เบอร์ I6451 นะครับเป็นแปรงลงคอนซีลเลอร์หน้าตานะครับเนี่ยลองเปรียบเทียบดูนะสองอันนี้เป็นขนสังเคราะห์เหมือนกันนะครับ มีความคล้ายๆใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ของฮาคุโฮโดแน่นอนว่าเราต้องซื้อที่ญี่ปุ่นแล้วก็จะหาซื้อยากนะครับ ราคาก็จะสูงกว่า แต่จากที่ผมเปรียบเทียบกันดูเนี่ย รูปทรงคล้ายๆกันก็จริง แต่ว่าของฮาคุโฮโดเนี่ยเขาจะมีขนที่ค่อนข้างสปริงตัวอยู่ทรงมากกว่า แล้วก็ขนแน่นกว่านะครับ ในขณะที่ของ Touch Up Brush เนี่ย ขนของเขาเนี่ยมันจะนุ่ม คือแบบพอเราแปะไปที่ผิวนะครับ มันก็จะแบบไปอย่างนี้ได้เลย ในขณะที่ของ Hakuhodo นะครับ มันจะค่อนข้างอยู่ทรงอยู่ตัวแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับเวลาเราเอานิ้วจิ้ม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 อย่างเงี้ยครับ แต่ของ Touch Up Brush เนี่ยมันก็จะ flexible กว่า ถามว่าการใช้งานนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหน แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าคอนซีลเลอร์ของเราเนี่ยเป็นแบบไหนด้วยนะครับ อันนี้ก็ใช้ดี อันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันครับ อันนี้มันจะมีข้อเสียนิดนึงนะครับ ด้วยความที่เขามัน flexible มากๆ พอเราใช้ไปนานๆ แปรงมันจะโละไปข้างหลังนิดนึง มันจะไม่ค่อยสปริงตัวกลับคืนมาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะล้างไปแล้วพอกลับมามันก็จะยังอยู่ในรูปทรงแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณบอกว่าเราควรจะต้องล้างแปรงแล้วอะไรอย่างนี้นะอ่ะเรามาลงให้ดูนะครับ ในเรื่องของขนแปรงนะครับผมว่า ขนแปรงสังเคราะห์ด้ามนี้นะครับทำออกมาได้ดีเลยขนไม่บาดผิวนะครับถ้าเทียบคุณภาพกับราคาแล้วผมว่าอันนี้เป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับแล้วแปรงด้ามนี้นะครับยังจะเอามาบัฟพวกอย่างนี้ได้ด้วยนะค่อนข้างเร็วเลยนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขานิ่มเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยรบกวนผิวบริเวณใต้ตานักนะครับข้อนี้ก็ถือเป็นข้อดีแล้วกันเนาะใต้ตาเสร็จแล้วนะครับค่อนข้างเร็วเลยนะคิดถูกที่ซื้อมานะครับพอเราชอบปุ๊บเราก็เลยไปสั่งซื้ออย่างอื่นมาเพิ่มนะครับด้ามต่อมาที่ผมจะพูดถึงนะครับก็เป็นแปรงคอนซีลเลอร์เหมือนกันนะครับเป็นแปรงเบอร์ 401 นะครับซึ่งก็เป็นแปรงขนสังเคราะห์นะครับจริงๆด้ามนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรพิเศษมากเพราะว่ามันก็คือแปรงขนสังเคราะห์ในการลงคอนซีลเลอร์แต่ว่าอยากจะให้ดูว่ารูปทรงของเขานะครับจะมาในไซส์เท่านี้ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปขนาดมันกำลังกลางๆนะครับเหมาะกับการลงพวก pinpoint เหมาะกับการลงคอนซีลเลอร์เฉพาะจุดนะครับหรือว่าจะเอาไปใช้เป็นแปรงลิปก็ได้นะแบบเกลี่ยลิปหรือว่าเกลี่ยพวก liquid eye shadow ก็ได้นะครับหรือว่า eye primer ใช้ได้เหมือนกันเลยอะไรที่เป็นพวก liquid ที่แบบเปียกๆแปรงอันนี้ใช้ได้นะครับแล้วก็น้ำหนักเบานะครับมาอันนี้ผมจะลองใช้กับคอนซีลเลอร์แต้มสิวนะครับเพราะว่าช่วงนี้สิวขึ้นนะเป็นโอกาสดีในการลองนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นแปรงที่โอเคนะอาจจะไม่ได้จำเป็นมากนะครับถ้าคุณมีแปรงลักษณะคล้ายๆอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้อันนี้แต่ว่าถ้าเกิดคุณยังไม่มีนะครับผมว่าก็โอเคนะส่วนตัวผมซื้อมาแล้วผมก็ใช้นะครับในการป้ายพวก pinpoint อย่างนี้นะคุณภาพขนสังเคราะห์อันนี้เนี่ยมันโอเคนะมันไม่ก้องแกงนะครับเราจะใช้นิ้วเกี่ยตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราใช้แปรงอันนี้ ในการ นี้ก็ได้เหมือนกัน ผ่านไปแล้ว2ด้ามนะครับ ต่อมานะครับเป็นแปรงขนสัตว์กันบ้าง แปรงขนสัตว์ด้ามแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับเป็นเบอร์ 133 ด้ามนี้ครับ เป็นแปรงที่เขาเคลมว่าเป็นแปรง Highlight Brush นะครับ ซึ่งทำมาจากขนแพะนะครับ ขนแท้นะ มีความสปริงตัวอย่างนี้เลยนะครับ เป็นแปรงทรงพุ่มกลมๆ ขนาดกลางๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่มาก เขาเคลมว่าเป็นแปรงไฮไลท์ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมสั่งอันนี้มาเพื่อที่จะลงแป้งลง blush นะครับ แปรงด้ามนี้ทรงนี้เนี่ยมีความอเนกประสงค์มากๆ ไม่จำเป็นต้องเอามาลงแค่ไฮไลท์อย่างเดียวนะครับ มันค่อนข้างอเนกประสงค์ผมก็เลยสั่งมานะ การสปริงตัวของขนนะครับทำได้ดีนะครับ แปรงด้ามนี้เนี่ยขนอาจจะไม่ได้แน่นหนามากนะครับ มันก็จะให้สีที่ค่อนข้างฟุ้งๆนะครับ เดี๋ยวว่าผมจะเอาแปรงด้ามนี้มาลงแป้งให้ดูนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นนะครับ พอดีผมไม่มีแปรงแบรนด์นะครับที่หน้าตาคล้ายๆอันนี้ที่ใกล้เคียงกับอันนี้ที่สุดอ่ะเป็นแปรงจีนด้ามนี้นะครับของ OVW ที่มีความใกล้เคียงกันมากในเรื่องของขนแล้วก็รูปร่างนะครับ แต่รู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวของ Touch Up Brush เนี่ยขนจะแน่นกว่าหน่อยแล้วก็ทรงน่ะจะมีความโดมมากกว่าแต่อันนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับบางกว่านะครับแล้วก็อันนี้ราคาถูกมากนะครับขนนุ่มแต่อาจจะไม่ได้นุ่มเวอร์เหมือนขนกระรอกนะครับด้วยความที่เขาเป็นขนแพะถามว่า บาดผิวไหมอาจจะมีเล็กน้อยแต่ไม่เยอะมากคือแบบน้อยแบบน้อยมากๆนะครับ จริงๆเทียบเท่าแบรนด์ญี่ปุ่นได้เลยนะครับสำหรับขน ด้ามนี้นะฮะด้วยความที่เขาเป็นขนสัตว์นะครับ เวลาที่เขาจิกผลิตภัณฑ์ฝุ่นขึ้นมาเนี่ยเขาจะจิกผลิตภัณฑ์ขึ้นมาได้ดีนะครับ ถ้าเทียบกับแปรงขนสังเคราะห์นะครับ อันนี้ก็จะทำได้ดีกว่าเนี่ยปัดๆเบาๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แปรงทรงนี้เนี่ยมันอเนกประสงค์มากเลย แปรงอันนี้นะครับเราจะ tap tap อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะบน buff เบาๆก็ได้นะครับ ลงแป้งผสมรองพื้นเสร็จแล้วนะครับ ค่อนข้างเร็วและผมคิดว่าเขาจะให้ finish ที่เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็เบอร์ 133 นะ อันนี้ก็เป็นอันที่ผมใช้แล้วชอบแล้วก็แนะนำนะครับ แปรงด้านถัดมานะครับ เป็นแปรงแต่งตานะครับ เบอร์นี้เบอร์ 217 นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำออกมาหน้าตาคล้ายๆกับแปรง MAC เบอร์ 217 เหมือนกัน ผมไม่มีแปรง MAC นะครับ แต่ผมมีแปรงฮาคุโฮโดที่หน้าตาใกล้เคียงกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ทำออกมาคล้ายๆกับ MAC เหมือนกันนะครับ เบอร์ J5523 นะครับ แต่ว่าความแตกต่างก็จะเห็นกันตรงนี้เลยนะครับ ของฮาคุโฮโดนะครับจะมีความโค้งมนกว่า แต่ของ Touch Up Brush ด้ามนี้เนี่ยจะบานกว่าแล้วก็ขนนะครับด้านข้างนี่เห็นไหมอ่ะอันนี้จะเป็นทรง tapered นะครับ แต่ของ Touch Up Brush เนี่ยจะมีความฟูกว่านะ อันนี้เนี่ยเขาเคลมว่าเอาไว้ลงพวก crease brush หรือว่า blend สีตานะครับ ก็จะทำได้ดี อันนี้เป็นแปรงอเนกประสงค์ลงสีตาก็ได้หรือว่าจะ blend ก็ได้นะครับ ผมว่านะครับแปรงของเขาเนี่ยมันค่อนข้างเนี่ยฟูและบางไปนิดนึงนะครับ ผมก็เลยจะไม่ค่อยเอาอันนี้มาแต่งตานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแต่งตาเนี่ยผมใช้แปรงฮาคุโฮโดแต่งตาให้คุณแม่ แต่แปรงด้ามนี้นะครับผมชอบเอามาใช้ light จมูกครับ รูปทรงของเขาด้วยความที่เขามีความแบนด้านหนึ่งแล้วก็จะอย่างนี้ใช่ไหมครับทำให้เขาเนี่ยเข้ามุมตรงนี้ได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วด้วยความที่เขาไม่ได้แน่นหนามาก และเป็นขนสัตว์เนี่ยทำให้เขาสามารถจิกสีออกมาได้ในปริมาณที่กำลังดีนะครับ ผมมาใช้ contour อันนี้ ลง light บริเวณตรงนี้นะครับ แปรงทั้งหมดนี้จริงๆผมใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ถึงเอามารีวิวนะ เห็นแบบนี้นะครับ ด้ามนี้ผมใช้บ่อยเหมือนกันนะ ขนอันนี้ก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับสำหรับแปรงด้ามนี้นะ จะปาดอย่างนี้หรือว่าจะปาด back and forth อย่างนี้ก็ได้นะครับ อาจจะไม่ได้ตรงจุดประสงค์ที่เขาสร้างมาก็ได้ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับ อ่ะ อันนี้นะ ด้ามสุดท้ายที่ผมมีนะครับ เป็นด้ามนี้นะ อันนี้ชื่อว่าแปรง Angle Shading Brush นะครับ เป็นแปรงที่เขาเอาไว้สำหรับ Contour Shading อะนะฮะ รูปทรงจะมีความเฉียงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะบานแบบนี้ด้านข้างนะครับ ส่วนมุมด้านบนจะมีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะฮะ ขนบานแต่ไม่ได้อัดแน่นมากทำให้การกระจายสีของการใช้แปรงอันนี้เนี่ยจะกระจายออกมาได้ฟุ้งๆนิดนึงนะครับ จากที่ใช้มานะครับ รู้สึกว่าแปรงด้ามนี้เนี่ยขนมันจะ บาดผิวกว่าด้ามอื่นๆนะครับ อาจจะด้วยความที่เวลาผมลง bronzer หรือว่า contour บางครั้งผมจะต้อง strip อย่างนี้นะครับ พอเรายิ่ง strip อย่างนี้เนี่ย มันจิตผิวอยู่เหมือนกันนะครับ ในขณะที่แปรงด้ามอื่นน่ะ มันไม่เป็นนะฮะ อันนี้มันเป็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าอันนี้ผมมีแปรงอื่นที่ชอบมากกว่านะครับ ถ้าให้พูดตรงๆ ผมมาใช้กับการลง bronzer นะ คือแปรงด้ามนี้นะครับ ถ้าใช้ในลักษณะปาดๆแบบนี้ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องในวันที่สมมติว่าเราลงรองพื้น แล้วเราต้องการไม่ให้รองพื้นเนี่ยมันขยับนะครับ แล้วเราใช้ใน motion stiff stiff แบบนี้เนี่ย มันจะค่อนข้างจิตๆผิวไง นะ แต่ถ้าเกิดเราปาดๆมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ แปรงด้ามนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าผมใช้น้อยที่สุดในบรรดา 5 แปรงทั้งหมดที่ผมซื้อมานะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะ แปรงอันนี้นะครับจะเอามาลง blush ด้วยก็ได้นะครับ เพราะด้วยความที่เขามีความเฉียงเป็น angle อย่างนั้นใช่ไหมครับ ลง bronzer เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเอามาลง shading ก็ได้อะเพราะว่าชื่อของเขาคือ shading ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วส่วนตัวผมรู้สึกว่าขนาดของเขาเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่เกินกว่าที่จะเอามาลง contour นะ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ preference ของแต่ละคนด้วยนะครับ ถ้า shading ของคุณนะไม่ใช่สีเข้มมากเนี่ย แปรงขนาดเนี้ยใช้ได้นะครับ ถ้าเป็น contour สีเข้มๆสายฝอเนี่ย มันจะดูทำให้หน้าเป็นปื้นได้นะครับ ยังไงก็ต้องระวังนะครับ ย้อนกลับมาที่แปรงด้ามนี้นะครับ ถ้าอยากจะลง blush เราก็ลงได้นะครับ เราก็จะลงให้ดูนะครับ เนี่ยอันเนี้ย เทียบกันนะครับ พอใช้อันตะกี้แล้วมาใช้อันนี้เนี่ยมันเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยว่าไอ้เบอร์เนี้ยเบอร์ 133 มันนุ่มกว่า แล้วก็ไม่บาดผิวนะครับ อันตะกี้เนี่ยมันก็คือจี๊ดๆผิวนะครับ โอเค แล้วนี่ก็จะเป็น Make Up Finish Look ที่ผมได้จากการแต่งหน้าด้วยแปรงแต่งหน้าของ Touch Up Brush นะครับ งั้นเรามาสรุปกันเลยแล้วกันนะครับ ความรู้สึกหลังการใช้ Touch Up Brush เนี้ย ผมรู้สึกว่าถึงแม้ 2 อันนี้เนี่ยจะเป็นขนสังเคราะห์ แต่ก็เป็นขนสังเคราะห์ที่ไม่ไก่กาที่แบบว่า มันดูมีคุณภาพนะ ไม่ใช่ขนที่มันแบบขนสังเคราะห์ที่มันแบบชี้ๆหรือว่าแข็งๆแบบเป็นสปริงที่พอเราจับไปแล้วมันจะ แข็งๆนะเออเข้าใจความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณจับแปรงมาเยอะๆคุณอาจจะรู้หรือบางอันที่มันแบบว่า มันนิ่มไปเลยไม่อยู่ทรงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่เป็นแบบนั้นนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าคุณภาพแปรงขนสังเคราะห์เขาก็ทำออกมาได้ดี โดยเฉพาะอันนี้นะที่มันแบบ มันละมุนผิวไม่บาดผิวนะครับแล้วก็เกลี่ยคอนซีลเลอร์ใต้ตาหรือว่ามา blend คอนซีลเลอร์กลบสิวได้ดีนะครับหรือว่า blend บริเวณที่เวลาลงคอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นไปแล้วมันตกรูขุมขนเนี่ยเอาอันนี้มา buff buff ได้นะครับ 420 นะครับควรจะมีเอาไว้นะครับเพื่อนๆ ส่วนแปรงขนสัตว์ของเขาก็ทำได้ดีนะฮะแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับฮาคุโฮโดะหรือแบรนด์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีเท่านะครับแน่นอนว่าราคามันต่างกันค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าคุณภาพไก่กาไหมคุณภาพไม่ไก่กาเลยนะครับคือมันนุ่มเนี่ยอย่างแปรงอันนี้นะครับก็เป็นแปรงที่ผมแนะนำให้มีนะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะมีการใช้ได้อย่างอเนกประสงค์นะครับลงแป้งลง blush on ลงไฮไลท์อะไรแบบนี้ได้นะครับลงจริงๆลง bronzer ก็ได้นะอันเนี้ยแล้วขนเนี่ยมันก็มีความสปริงตัวดีนะครับนุ่มนะครับแต่อันนี้เนี่ยมันอาจจะแข็งไปหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นอันที่ผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ถ้าให้แนะนำทั้งหมดนะครับนี่ผมแนะนำ3อันนี้นะครับเป็นแปรงคอนซีลเลอร์แปรง ไฮไลท์อันนี้แล้วก็แปรงตาอันนี้นะครับที่เอาไว้สำหรับ shading ดั้งนะครับ ข้อเสียของแปรงนอกจากไอ้เจ้าแปรงอันนี้ที่มันมีความแข็งแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าด้ามของเขาเนี่ยมันจะอ้วนไปหน่อยนึง ส่วนตัวนะครับผมจะค่อนข้างชอบแปรงที่มันมีความเรียวของด้ามนิดหนึ่งนะครับพอมันอ้วนแล้วเวลาจับมันอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แล้วก็มันอาจจะกินพื้นที่เวลาที่ผมเสียบแปรงลงไปในกระบอกที่เวลาผมดูโต๊ะเครื่องแป้งกระบอกผมจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ เวลานั้นมันก็จะไม่กระบอกมันแน่นนะครับ อันนี้เป็นแบบความชอบส่วนตัวนะ ถ้าลองเทียบกันกับพวกแปรงแบรนด์อื่นๆนะตรงด้ามอันอื่นมันจะมีความเรียวเล็กตรงปลายนะครับ แต่อันนี้มันจะใหญ่ๆทื่อๆเลยนะฮะ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ preference นะครับ คงจะเป็นเรื่องของดีไซน์แล้วก็เรื่องของต้นทุนที่ทำให้ลดลงมานะครับ แต่ส่วนตัวถามว่ามีปัญหาขนาดนั้นมันก็ไม่ อันนี้เป็นแค่ ความชอบส่วนตัวนะฮะ แล้วก็ความยาวของด้ามเนี่ยทำออกมาได้กำลังดีนะฮะ ไม่ยาวจนเกินไป ไม่เกะกะ แล้วก็ไม่ได้สั้นจนเกินไปนะครับ ดังนั้นนะครับ ใครที่สนใจแปรง Touch Up Brush อยู่ เดี๋ยวผมจะใส่พิกัดของแปรงทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็ของที่ผมใช้เนี่ยไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครเผื่อว่าสนใจจะซื้อนะครับ ก็จะได้ซื้อได้นะ เขามีแปรงอย่างอื่นด้วยนะครับที่น่าสนใจอย่างแปรงปัดแป้ง แปรงปัดแก้ม หรือว่าแปรงลงรองพื้น ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวผมขอคิดดูอีกทีนึงว่าผมจะซื้อมาลองใช้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดใครสนใจนะครับเขาก็มีตัวเลือกอย่างอื่นให้เลือกได้นะครับ ก็ลองไปดูก็ได้นะครับ ว่าเผื่อจะมีแปรงอันไหนที่เพื่อนๆอยากจะใช้เข้าไปไว้ในกลุ่มเครื่องสำอางของเพื่อนๆครับ ลองดูนะ ราคาน่ารักนะครับ แล้วก็มั่นใจได้ว่าคุณภาพของเขาเนี่ยมันจะดีนะครับ ผมดีใจนะแล้วก็ชื่นชมมากๆเลยที่แบบเป็นแปรงแต่งหน้าแบรนด์คนไทยที่สามารถทำออกมาได้ในราคาเอื้อมถึงได้แล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะครับ เป็นขนสัตว์แท้ด้วย แล้วก็อยากจะให้คนรู้จัก แล้วก็ให้คนไปอุดหนุนไปสนับสนุนกันเยอะๆนะครับ เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ทุกด้ามเนี่ยผมซื้อเองแล้วก็ผมก็ทำคอนเทนต์เอง ผมก็หวังว่าคลิปนี้รีวิวนี้จะมีประโยชน์ในการตัดสินใจ แล้วก็ช่วยให้เพื่อนๆรู้จักแบรนด์แต่งหน้าแบรนด์ไทยที่มีคุณภาพแบรนด์หนึ่งอีกนะครับ ถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยตรงไหนนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ หรือใครอยากจะเสนอ request content อะไรนะครับ ก็พิมพ์ลงมาได้เหมือนกันนะครับ ถ้าอันไหนเข้าตาผมจะหยิบมาเป็นคอนเทนต์ในอนาคตครับ ถ้าอยากเจอกันบ่อยๆนะครับ ไปตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank นะครับ โดยเฉพาะใน Instagram นะครับ ผมจะ active ในนั้น มาพูดคุย say hello กันได้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าวิดีโอหน้านะครับผมจะพูดถึงเรื่องอะไร วันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย